ครับเมื่อวานนี้เนี่ยราคาน้ำมันต้องตามทุกวันราคาตลาดโลกเป็นไงราคาหน้าปั๊มเป็นยังไงเอ็นว่าวันนี้ลดราคาเหรอ
อืม ว่าอย่างนั้นนะครับว่าน้ำมันจะลดราคา
เออวันนี้ลดนะไม่ลดบอกแล้วเคืองนะเพราะที่ผ่านมาลดห้าสิบตังค์อ่ะ
เออ
ลดน้อยมากทั้งที่น้ำมันในตลาดโลกน้ำมันดิบเนี่ยลดลงไปสิบเหรียญนะ
ครับ
สิบถึงสิบสองเหรียญนะ
อืม
ลดลงไปเยอะเลยนะครับเบรนท์ทะเลเหนือเนี่ยเมื่อวานนะครับปิดที่ ร้อยสิบสองจุดห้าสามนะครับวันนี้ก็ตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่งเก้า นะครับบวกขึ้นมานิดหนึ่ง สองจุดแปดห้า เหรียญ
อืม
นะครับลงมาเยอะจากหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสองอ่ะ นะครับทีนี้พอเราลดหน้าปั๊มปั๊บลดห้าสิบตังค์
อืม
อืมห้าสิบตังค์มันเล็กมากนะครับ
ลดนิดเดียว ครับ
ดับเบิลยู ที ไอ นี่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบแล้วนะครับ
โอ้
อยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดศูนย์หก นะครับวันนี้บวกไปนิดหนึ่งเป็นตัวเลขสีเขียวนะครับ สองจุดหกแปด นะครับเมื่อวานนี้ปิดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดศูนย์แปด นะครับ เอ่อแล้วเคยต่ำสุดวันที่ยี่สิบสองนี่หนึ่งร้อยสามนะ
อืม
เออหนึ่งร้อยสามลดห้าสิบตังค์เออคอนแคดคอนคอร์ดเขาอีก
ร้อยสามจุดแปดแปดครับ
แล้วก็ ของดูไบดูไบ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสามศูนย์ บวกไป ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามนี่ลงไปอยู่แค่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปดหก นะครับวันนี้ขยับมานิดหนึ่ง
ครับ
หนึ่งร้อยสิบสองจุดสามศูนย์ นี่เรื่องของราคาน้ำมันนะครับ รัฐบาลก็ดูแลอยู่ตอนนี้ช่วยเหลือเยียวยาเฉพาะกลุ่มเปราะบางนะ ทั่วไปก็ช่วยเหลือดีเซลนะครับเบนซินถ้าไปเจรจาได้เงินค่ากลั่นมาก็จะมาลดให้คนใช้เบนซินใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมนะครับ
อืม